อยากรวยจนเป็นหัวแถวแบบสันติแล้วก็ ต้องรู้ trick การฟาร์มก่อน กับการฟาร์มที่ไม่ต้องขับรถโลอื่นๆที่ Oopstown โดยที่นี่จะมี garage ฟาร์มที่ลิงก์ถึงกันทั้งเมือง ก็คือเก็บ garage เดียว แต่เปิดท้ายรถได้ทุกจุดฟาร์ม เพียงแค่เอารถโลมาฝากไว้ที่จุดเลี้ยงทามากอตในเมือง แล้วไปเอารถแรงมาขับไปฟาร์ม เมื่อไปฟาร์มแต่ละจุดจะสามารถกด เอ็น พี ซี ที่ฝากรถ เปิดท้ายรถโลที่ฝากไว้ในเมืองได้เลย ตัวเราก็ขี่รถแรงไปฟาร์มเรื่อยๆ ไม่ต้องขับรถโลที่มันช้าอีกต่อไป ฟาร์มเสร็จไป process ได้ทันที โดยเปิดท้ายรถเอาของที่จุด process ได้เช่นกัน ส่วนตอนขายก็ไม่ต้องพกรถโลมา ขายได้ทันทีมีตู้แดงอยู่ข้างๆให้เปิดเอาของเหมือนเดิม ถ้ายังง่ายไม่พอเอานี่ไป ระบบขับรถ auto แบบไม่ต้องขับเอง เพียง mark จุดแล้วกดชอช้างหรือตัว J รถก็จะขับไปเองทันทีไม่มีติดไฟแดง เพิ่มความเร็วหรือลดความเร็วได้ที่ลูกศรชี้ขึ้น ส่วนตัวเราก็ไปเหม่อกินข้าว หรือนอนรอให้ถึงที่หมายได้เลยสบายสุดๆ และที่นี่เขายังให้รถมาขับถึง สาม คันทันที ไม่ว่าจะรถแรง รถโล และรถมอไซค์ไว้ขับเล่น เมืองที่ให้ของพร้อมระบบเยอะ แถมยังฟาร์มง่ายอีกต่างหาก ต้องที่นี่ Oopstown และมาเป็นหัวแถวด้วยกันได้เลย